ทุกท่านนะอยู่ผมก็จะสร้างห้องนะวันนี้อยู่ในเกมปัญญาอ่อนนะฮะ เออไม่ใช่นะฮะตามนั้นนะฮะ ที่ทุกคนเคยเห็นกัน ทุกคนนะฮะในโลกใบนี้ นะฮะตามนั้นนะฮะเอ้ย go นะฮะ เล่นกันเลยแม่วันนี้เซิร์ฟก็ไม่เปิดตามเคยนะฮะ รออีกสามชาติต่อไปนะฮะตามนั้นนะฮะ อู้ไม่เล่นมันไม่เห็นมีธนูให้เลยเฮ้ยมีนี่หว่า เราไปว่าเขาไม่ได้ว่าไม่มีธนู เฮ้ยไม่มีเออ ใช่ใช่ใช่มันไม่มี เซิร์ฟเปิดยัง อืมผมก็อยากเติม พี วี พี อยู่นะฮะแต่ตังค์ไม่มีนะฮะคือแบบนั้นแหละ ตังค์ไม่มีนะเลยเติมแม่งเลย ตังค์หมดก็จบนะฮะ เพราะตังค์ก็ไม่ได้เติมอยู่นะฮะช่วงนี้ เอาง่ายๆไม่มีตังค์เติมนะฮะ ตังค์เติมตังค์อะโอ้ โละ อืมเริ่มเปิดจากนี่ รอหลายปีแล้วเนี่ย ตอนนี้ ล้านล้าน ล้านปีแล้ว นะฮะตามนะฮะ เสียงผมจะคุ้นเหมือนเสียงเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเพราะผม เป็นไข้ไม่สบายเป็นหวัด นะฮะตามนั้นนะฮะ เอ้ยอะไรอ่ะจีบฟ้าของนายอ่ะ นี่ทุบทุบทุบ มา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  รู้สึกว่าจะมี เอช ที ด้วยนะฮะ นี่ ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆไม่มีอะไรเลยนะ ตัดคลิปก่อนนะฮะแป๊บนึงนะฮะเพื่อ อะไรแบบว่า อะไรอะ เอ้ยเปิดแล้วเหรออืมตัดแล้วบ๊ายบาย เอาง่ายๆนะฮะก็ตัดคลิปไปปุ๊บเซิร์ฟแม่งเสือกมาเลยไอ้สัส ผมนี่อยากจะบอกว่าไอ้สัสมันกวนส้นติ่ง ถ้าไม่ตัดแปลว่าเซิร์ฟมามากขึ้น แน่ ต้องตัดเรื่อยเลย แต่ประสาทเซิร์ฟปิวเลยจะแบบเลย กูก็แปลกคนเนาะเออ คนบ้านะอย่าสนใจ นะฮะคนบ้าตามนั้นนะฮะจะล็อกล็อกออกแนว ล็อกล็อกบ้าบ้านะฮะ คือผมเนี่ยแหละไม่ล็อกและไม่บ้า นะฮะตามนั้นนะฮะ ถ้าผมพูดกับใครวะเนี่ย เฮ้ยมีใครพูดกับเราไหม เฮ้ยนายพูดกับเราไหม เฮ้ยนายพูดกับเราไหม นั่นเงียบกริบตอบเสียงเดียวกันเงียบกริบ ให้กดหนึ่ง หนึ่ง เย่เขียนไทยไปแล้ว กูจะโดนอังกฤษกระทืบไหมเนี่ย พูดไทยแลนด์ no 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 นู่นไงไอ้ไทย เราเป็นคนคนหนึ่งที่กากที่สุด ตุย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  ตุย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  ตุย ไม่ต้องสะกดหรอกมั้ง อืมเดี๋ยวเขียนคำว่าพ่อเลย เออ จะสะกดเพื่อ ไม่รู้เหมือนกันสมองมันจะสะกดก็สะกด เฮ้ย ว่าสิบนาทีไม่ทันหรอกเนี่ย เล่นเนี่ย ก็ตัดคลิปก่อนแล้วกันนะฮะ ไปแล้ว โอ้สามสิบวิยังทัน ฉันยังคงหายใจอยู่ โอ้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  เพลงใครวะ กูไม่รู้จัก ถ้าคลิปนี้ไม่ทันเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไว้ครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีผมจะอัดต่อนะฮะ ใช่เป็นผู้หญิง นั่นน่ะบัวปะบัวอะไรอู้เว้ย เว้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมึงเอาอะไรให้กูเพื่อ อะไร เพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่า ไม่วิ่งตามเพื่อนวะอ้าวเพื่อนกูหาย เย็ดเป็ดกูว่ากูตายกลางเนี่ยแหละ ถ้ากูไปวิ่งตามคนอื่นเขาด้วย เออเย็ดเป็ดรอกูด้วยด้วยด้วย กูจะใช้หมัดที่มีอยู่ ฆ่าพวกมัน เห็นกล่องไกลๆจากแสงตา Knocking Master Zero โอ้ไปแล้ว oh no กูนี่บอกคำว่า oh no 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 มันหนูเหรอถ้าเห็นตัวมันมันจะหนูขนาดไหนวะ โอ้โหมันเป็นผู้หญิง ถ้ากูเห็นตัวมึงเนี่ยมึงจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ รู้แล้วมันเป็นหนูเหรอมึงสะกดคำว่าหนูเหรอ มันชื่อหนูหรือว่าตัวมันเล็กเหมือนหนู ว่าไม่มีใครตัวเล็กเท่าหนูหรอกตายตายก็ไม่มี นะฮะ เราจะเป็นทาซาน ทาซานทาซาน เฮ้ย อื้อหือ damage อย่างกับบล็อกเด้งดึงกูเนี่ย กูดีแค่เป็นบล็อกเด้งดึงได้เลย เพราะแบบนี้แหละ อืมอืม เฮียเฮีย เฮีย เฮีย ว่าไงวะ ว่าไงวะ เอาไงวะ ไหววะยังไงก็ไม่ไหวบอกเลยบอกตรงๆเหมือนมันจะเห็นชื่อเราอะ มันกดชิปอะเฮ้ย ถึงนี่ อืมตัดไม้ได้ไหมนะ ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า ใช่ปะไอ้ผู้หญิงคนนั้นปะ โอ้มึงจะอะไรอะไรมากันตรงนี้เนี่ย อืมแล้วสู้ไม่ไหวแล้วเธอมือกับมือ มันเขาจะตีใครกดด้วยนะฮะ ดูจากท่าทางแล้ว กูกระโดดเป็นกระต่ายยองๆเลย ตอนนี้ เฮ้ยกล่องถามจริงไม่มีเลยหรือ อึบ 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 โอเควะ มันเจอขุมทรัพย์วะ ติดสโลว์วะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เป็นเป็น เชียโอ้โหกระโดดลงมาอย่างเท่ มึงเป็นนักกล้าหาญไงกระโดดลงมาอย่างเท่ เบื่อตายนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปนะ ติดไปแล้วไปแล้วนะบายบาย